ชาวราศีกันย์ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ Establish Strength Success Unfulfilled Ace of Pentacles แล้วก็จบที่ไพ่ Queen of Swords นะคะ จากไพ่นะคะทั้งสี่ใบแม่หมอมองเห็นนะคะว่าที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ถ้าเกิดใครที่ความรักคุณดีอยู่แล้วนะคะ กับครอบครัวดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณข้ามคลิปนี้ไปนะคะ แม่หมอจะพูดถึงคนที่มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ในชีวิตคู่นะคะ เรื่องแรกแม่หมอมองเห็นนะคะ คุณอาจจะมีมือที่สามเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตาเนาะ คนที่สมมติคุณมีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเข้ามา หรือว่าทางตัวแฟนของคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะ คือความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นสามคนนะคะ เดือนนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าคุณใจเย็นๆก่อนนะคะ ลองมองดูไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรที่เราไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันหรือเปล่า Success unfulfilled นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน บางทีเนี่ยเราโทษอีกฝ่ายอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูตัวเราเองด้วยว่าเราดูแล take care แฟนเราดีแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยพอมันน้อยใจหรืออะไรเงี้ยแล้วมีคนเข้ามาให้ความรู้สึกดีๆที่ตอนนั้นนะเขาอาจจะทะเลาะกับคุณอยู่ หรือตัวคุณทะเลาะกับแฟนคุณอยู่ พอมันก็อาจจะมีมือที่สามเข้ามาในช่วงจังหวะที่ความสัมพันธ์ relationship มันไม่ดีก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆนะคะ แม่หมอยังไม่อยากให้ใครเลิกกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้คุณลองทบทวนเรื่องราวของพวกคุณดูก่อนว่า relationship ที่ผ่านมาในชีวิตคู่ของคุณ ใครที่มีดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องดูคลิปนี้นะคะ แต่ใครที่มีปัญหาเรื่องมือที่สามจากตัวคุณเองหรือจากแฟนของคุณเนี่ย คุณคุณลองพิจารณาดูว่ามันเป็นมาจากใครนะคะ ถ้า ถ้าตรงปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันสามารถ resolve นะคะ แก้ไขได้เนี่ย แม่หมออยากจะให้คุณแก้ไขก่อนนะคะอ่า เราสามารถ Ace of Pentacles เนี่ยเป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อาจจะกับคนเดิมก็ได้ สมมุติเรามีเกณฑ์เบรกกันไปนะคะ ทะเลาะกันบาดหมางกันไม่คุยกันสักพักหนึ่ง สมมติแยกบ้านกันอยู่ แยกห้องนอนกันอยู่อะไรเงี้ย เรามีปากเสียงกัน ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนี่ย Ace of Pentacles เนี่ยแปลได้สองอย่าง เรื่องแรกเนี่ยคุณสามารถเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมได้ กลับมาเข้าใจกัน ความรักเนี่ยสามารถกลับมาพลิกฟื้นจากที่ไม่ดีเนี่ยกลับกลายเป็นดีได้ หรือประเด็นที่สองถ้าคุณคิดว่า มือที่สามตรงนั้นมันไม่สามารถจะ ให้อภัยได้หรือว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าถ้าเกิดแฟนคุณนอกใจคุณอะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็เป็น Queen of Swords คือตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยว่า คือคุณจะ look forward ที่จะไปหาคนอื่นละนะคะ คุณอาจจะจบความสัมพันธ์ลงและไปหาคนใหม่ก็ก็ก็ดีนะคะ แม่หมอจริงๆแล้วเนี่ยแม่หมอไม่เชียร์ให้คุณอะ เลิกกับคนเดิมนอกจากว่าความสัมพันธ์ที่คุณพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วคุณคิดว่ามันไปกันไม่รอดนะคะ คุณก็ตัดสินใจไปเลยให้เด็ดขาดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจเนี่ยอยากให้ใช้สติให้ดีๆ ไตร่ตรองให้ดีๆ เพราะว่ามันจะไม่สามารถเอาคืนมาได้แล้ว เพราะว่าถ้าคุณฟันไปแล้วหมายถึงตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่เอาแล้วเลิกแล้ว การเริ่มต้นครั้งใหม่เนี่ย take a journey คุณก็จะได้เดินทางไปเจอคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งแม่หมอก็ยังตอบไม่ได้ว่าคนใหม่จะดีกว่าคนเดิมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแม่หมอถึงพูดว่าคุณต้องมีความรอบคอบในการตัดสินใจในครั้งนี้ ถ้าคุณคิดว่าการตัดสินใจในเดือนเมษายนเนี่ยยังไม่ใช่การตัดสินใจที่ดี เพราะว่าเรื่องอื่นของคุณมันยุ่ง เรื่องงานเรื่องอะไรมันยุ่ง แม่หมอคิดว่างั้นคุณก็เบรกความสัมพันธ์ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจ เดี๋ยวแม่หมอลองมาดูให้ในครึ่งปักหลังของเมษายนว่าดวงความรักของคุณดีขึ้นหรือเปล่านะคะ บางทีคุณตัดสินใจในช่วงจังหวะที่มันไม่ดีหรือคุณยุ่งเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดี ถ้าคุณเลิกกับเขาไปแล้วคุณอาจจะเสียใจก็ได้หลังจากนั้น เกิดคุณไปพบคนใหม่ซึ่งมันแย่กว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันเนี่ยธรรมดาเนี่ยมีแฟนยากนะคะ มันไม่ได้มีแฟนกันง่ายๆ หรือมีแฟนแล้วมันชอบจะมีปัญหากัน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้ใจเย็นๆ ใช้สติให้ดีๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ extend การตัดสินใจออกไปก่อน คุณ คุณยังไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะ อันนี้แม่หมอขึ้นอยู่กับคุณเลย ในกรณีของคุณเลยนะคะ ว่าคุณจะเอายังไง แม่หมอแค่ชี้แนะแนวทางให้เฉยๆ ขอให้ชาวราศีกันใจเย็นๆ โชคดีค่ะ ชาวราศีกันคนที่ยังเป็นโสดอยู่ หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ไพ่ใบแรกคุณได้ The Emperor Success Unfulfilled Dominion แล้วก็ไพ่จบที่ไพ่ Judgment นะคะ จากไพ่สี่ใบนะคะ ตัวคุณนะคุณได้ The Emperor เป็นไพ่ จักรพรรดินะคะ ในแง่ของความรักแม่หมอคิดว่าคุณค่อนข้างมีอีโก้นะคะ หรือมีการ protection ตัวเองสูง คุณเป็น Emperor อ่ะ คุณก็คือเหมือนแบบ มีวางอำนาจ หรือว่าคุณคุณสร้างเกราะของคุณเอาไว้นะคะ คือบางคนเนี่ยมันเจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องของความรักเนี่ยมาเยอะ ทำให้คุณเนี่ยมี มีการ protect ตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่เคย hurt มาก่อน แบบอาจจะเลิกกับแฟนมา หรือโดนให้ทำให้แบบ โดนแทงข้างหลังมา หรือสร้างความเจ็บช้ำบาดหัวใจคุณมา เป็นเวลาระยะเวลานาน และยังไม่ได้เจอคนที่ใช่เนี่ย แม่หมอคิดว่าคุณจะเลือกเยอะนะคะ Emperor เนี่ย คุณจะมี protection อะคือเหมือนแบบว่ามีกำแพงเลย ถ้าเกิดเขาไม่แสดงออกว่าเขาจะจริงใจกับคุณแม่แน่นอน หรือแบบคุณมั่นใจเนี่ย แม่หมอคิดว่าคุณจะปิดใจนะคะ ชาวราศี กันย์ คนที่ยังเป็นโสดอยู่ หรือคนที่มีคนคุยก็ตาม อาจจะเข้ามายากนะคะ เรื่องแรกนะคะ แม่หมอต้องถามก่อนว่าคุณเชื่อเรื่องบาปกรรมหรือเปล่า เวรกรรมนะคะ แม่หมอเนี่ยเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะบางทีเนี่ยแม่หมอก็จับแล้วแม่หมอก็จะเห็นนะคะ ทีเนี้ยแม่หมอคิดว่าชาวราศีกันเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความทุกข์ในเรื่องของความรัก เมเจอร์ไม่ได้บอกว่าชาวราศีกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของคุณนะคะ ถ้าใครเนี่ยไม่ค่อย success ในเรื่องของความรักนะคะ แม่หมอก็อยากจะให้คุณนะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรัก เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าชาติที่แล้วคุณทำอะไรมา judgment มันขึ้นแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าคนที่มีคนคุยเองเนี่ยแม่หมอก็มองว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ถูกใจคุณมาก success unfulfilled คุณอาจจะรู้สึกชอบชอบเขานะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็มี protection อะ คุณก็เลือกเยอะอยู่ดี คือไม่มั่นใจว่าคบแล้วหรือว่าไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายเขาเปิดใจให้คุณหรือเปล่าก็ได้นะ คือสมมติถ้าคุณไม่ชัวร์คุณอาจจะไม่เข้าไปจีบตรงๆว่าเอ้ยเนี่ยแบบเราชอบเธอนะ คุณอาจจะไม่บอกรักเขาอะจนกว่าจะรอดูทีท่าว่าเขาจะสนใจคุณหรือเปล่า คือคุณก็มีอีโก้ มีอีโก้ มีความหยิ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ชาย คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าคุณไม่มั่นใจว่าผู้หญิงเขาก็จะตอบสนองคุณ แล้วคุณจะต้องแบบ hurt อะถ้าคุณไปบอกรักเนี่ย แม่หมอคิดว่าคุณจะไม่บอก คุณจะรอดูจังหวะไปก่อน ซึ่งแม่หมอถามแม่หมอแม่หมอคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเหมือนประมาณว่าสมมติไปบอกแล้วเกิดเขาไม่ชอบขึ้นมา บอกขอโทษนะเราไม่ได้ชอบเธอแบบนั้นอย่างเงี้ย คุณก็จะ hurt ทีนี้คุณก็ยิ่งปิดตัวเองใหญ่เลย ทีเนี้ยความความที่คุณจะไปกล้าไปบอกรักใครหรือไปชอบใคร มันยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆ แม่หมอก็อยากจะให้คุณ keep secret ตรงนั้นไว้ก่อนในช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปบอกรักเขาเลยนะคะ แล้วแม่หมอก็มองว่ามันก็อาจจะไม่ได้เข้ากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีเนี่ยชาวราศีกันย์คุณอาจต้องใช้เวลาศึกษาเขาไปอีกสักพักหนึ่ง แรกๆคุณก็อาจจะไม่ได้ชอบมาก แต่พอคุยคุยไปเออท่าทางเขาก็นิสัยดีอะไรเงี้ย เราต้องแบบว่า spend time together ให้มากกว่านี้นะคะ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพื่อศึกษาดูใจกัน ใจเย็นๆ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยแม่หมอก็ให้คุณมอง มองไปข้างหน้าเนาะ Dominion เนี่ยเป็นไพ่ look forward คุณกำลังหาเป้าหมายใหม่ละ คือถ้าที่ผ่านมาเนี่ยความรักของคุณมันไม่ดีหรือมีการจบลงไปนะคะ มองหาคือยังไม่เจอคนถูกใจ คุณก็เริ่มมองหาคนใหม่แล้ว Dominion ขึ้น look forward นะคะ คุณอย่าไป look backward นะคุณ look forward แฟนเก่ากลับมาคุณก็ไม่ต้องไปสนใจ แม่หมอคิดว่าคุณมองไปข้างหน้าดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวรกรรมของคุณแม่หมอตอบไม่ได้เลยไพ่จบเป็นไพ่ judgment แบบนี้เขาไม่ให้ทายนะคะ judgment เนี่ยมันเป็นไพ่บาปกรรมหรือเวรกรรมที่เรากระทำมาไม่ว่าทุกภพทุกชาติ ถ้าชาติที่แล้วเนี่ยคุณอาจจะไปกระทำกรรมที่มันไม่ดีเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ เรามองไม่เห็นตรงนั้น แต่ละคนเนี่ยมีกรรมที่แตกต่างกันออกไป เราก็ต้องชดใช้กรรมในชาตินี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีทางมีแฟน แต่ถ้าคุณน่ะพยายามหมั่นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งความรักมากๆนะคะ แล้วก็ ลองไปฟังคลิปแม่หมอดูที่เกี่ยวกับความรักที่แม่หมอเคยทำก่อนหน้านี้นะคะสำหรับคนที่เรียกว่า สามราศีที่ที่ที่มักจะมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยชาวราศีกันย์เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแม่หมอเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันแม่หมอก็เลยเชื่อเรื่องนี้อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ success เรื่องความรักบางทีมันยากเนาะแม่หมออายุสี่สิบสามแล้วยังไม่ success นะคะคือแม่หมอคิดว่ามันบางทีมันต้องทำใจอะบางทีเราหาไปทั้งชาติบางทีมันก็ไม่ได้แต่แม่หมอก็ไม่อยากให้หมดกำลังใจใช่ว่าทุกคนจะเป็นแบบแม่หมอหรือทุกคนจะต้อง มีปัญหาเรื่องความรักตลอดชีวิตไม่ใช่คุณลองทำบุญไปเรื่อยๆบางทีเนี่ยมันอาจจะถ้าเกิดเจ้ากรรมนายเวรที่คุณเคยมีชาติที่แล้วเนี่ยเขารับยอมรับผลบุญที่คุณส่งไปให้ ชาตินี้คุณอาจจะสมหวังเรื่องความรักได้คนดีๆเข้ามาก็ได้เนี่ยเขาให้ look forward นะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับ บาปกรรมหรือว่าขึ้นอยู่กับ judgment ว่าเขาจะพิพากษาคุณยังไงนะคะ ถ้าคุณโชคดีคุณก็อาจจะพบเจอคนที่ดีก็ได้ เราคงไม่อยากเจอคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนาะสมมติคบๆไปก็ต้องมานั่งเลิกกันไป หรือว่าทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ มันเสียใจกว่าไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆ คุณยังไม่ต้องรีบตัดสินใจ ถ้าใครเข้ามาในจังหวะนี้หรือคุณไปถูกใจใครแม่หมออยากให้เก็บเป็น secret ไว้ก่อน ยังไม่ต้องไปเปิดใจให้กับเขาช่วงเนี้ยแม่หมอคิดว่าคุณศึกษาดูใจให้ชัวร์ก่อนว่าเขาชอบคุณด้วยหรือเปล่า หรือว่าเขา match กับคุณแค่ไหน หลังจากนี้จังหวะดีๆ คุณค่อยเผยความในใจของคุณ ถ้าเผยตอนนี้ judgment ขึ้นแบบนี้มันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ บางทีถ้าเกิดคุณไม่อยากเสียใจอีกครั้งหนึ่งแม่หมอคิดว่าเก็บไว้อีกนิดนึงยังไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆดูกันไปก่อน ขอให้โชคดีค่ะ